เลยนะคะ นี่นะคะ ก็มีฮอทดอกไก่นะคะ นี่นะคะไส้กรอกไก่ นี่นะคะนี่นะคะ น่ากินไปนะคะ ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่อร่อยอร่อยจ้า อร่อยมากเลยนะคะ ข้าวหมกไก่ของเรานะคะ นี่นะคะ ก็มีนะคะ มีน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มอันนี้คืออันนี้เลย น้ำจิ้มก็คืออันนี้นะคะ นี่ค่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ ฟังเพลงไปด้วยแล้วกันเนาะมากินแล้วก็ฟังเพลงไปนะคะ นี่ข้าวหมกไก่นะคะของเราเนี่ย เราก็กินนี่นะคะ จะมีไก่หนึ่งชิ้นมีพร้อมผักนะคะ เราใช้น้ำจิ้มซอสนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ใส่ลงไปแล้วกินลงไปเลยนะคะ ข้าวหมกไก่ของเรานะคะ นี่อร่อยนะคะ มีผักด้วย เขาจะมีกระเทียมโรย ข้าวหมกไก่จ้า ฟังเพลงมันๆนะคะ กินไปด้วย ชีวิตมีรสชาติ ไม่ใช่กินแล้วเต้นไปด้วยเนาะ น้ำจิ้มนะคะมะเขือเทศ อร่อยนะคะ กินพร้อมผักนะ วันนี้ไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ ปวดท้อง กินพริกไปแล้วปวดท้อง เลยกินข้าวหมกไก่ไม่ใส่พริก จะยากอะไรแค่แบบเนี้ย จิ้มน้ำจิ้มไปเลย อร่อยจ้ะ มือเลอะมากเลย ข้าวหมกไก่ซื้อที่ตลาดมานะคะ กินเต้นไปด้วย มีรสชาติ อร่อยค่ะ น่องไก่ น่องไก่น่องไก่ ได้ครบหมู่เลยนะคะ อาหารเนี่ยมีผัก มีน่องไก่นะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มนะคะ ก็ครบนะคะ หมู่อาหารของเขาเลยนะ ขาดผลไม้ แล้วก็ใช้อารมณ์เบิกบานในการฟังเพลง ทำให้สมองปลอดโปร่งนะคะ อร่อย อร่อยอย่าบอกใคร คำว่าอร่อยข้าวหมกไก่ ทั้งหอมเลยนะคะ วันนี้อย่าคิดเป็นอื่นนะคะเขาหั่นมาแบบนี้นะคะ ทุกอย่างซื้อหมด นี่มีน้ำจิ้มนะคะ เป็นไก่นะคะ ไก่หมดเลยจ้ะ นี่นะคะ อร่อย ยังไม่แบ่งครึ่งเลยนะ แบ่งตัวนี้นะ อะไรจะอร่อยจะปานนั้น อร่อยปานนั้นเลยค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุข เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ สาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ